นักดนตรีด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านทีมงานที่ให้โอกาสครับ
สวัสดีจ้าปูกับยา
เดี๋ยว
เอาหลานสาวมาฝาก
เดี๋ยว
สิคือว่าเป็นแต่เป็นลูกไผ่ทั้งบ้านขอนแก่นได้บ่ ลูกสาวหลานสาวบ่ค่อยเคียมปานใดเด้ คือมาดีดกะโหลกนี่ล่ะ
อ้าวขายหนา
หลานสาวเจ้าหน่ะเจ๊งเกินปุละ
ยัง
แต่งนั่นแต่งนี่เขาดีดีดอก
กูเป็นมึงบ่จักซื้อจริงกูบอก
ซื้อหยัง
ซื้อหยัง
นางสาวบุญแต่ง
โอ้หูจักแล้วหูจักแล้วเป็นน้องไผ
ยับเข้าไปอีหัวหยอง
หยัง สวัสดีเอื้อยครับสวัสดีอายคร
สวัสดีน้องัลาสวัสดีครับ
บ สวัสดีหลานครับ ล่าสุดบ่ายฮอดหลานแล้วกู
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ ครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับ วันนี้ก็จะมาจับตาดูกระแสดราม่า ข่าวของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับ ผมก็ไปเห็นโพสต์เมื่อ3 วันที่แล้วก็นึกว่าจะจบกันไป แต่ก็ยังมีโพสต์ต่อเนื่องของเมื่อวานนี้มาอีกนะครับเราก็มาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร ปีนี้ก็จัดว่าเป็นปีที่ไปได้ด้วยดีนะครับขึ้นแท่นเป็นหมอลำมาตรฐานกันไปเสียแล้ว เมื่อ3 วันที่แล้วบอสนกพงศกรก็โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าเสียใจคัก อยู่ไปเลื่อนเห็นคนผู้หนึ่งที่ผมเคยช่วยเหลือ ผลักดันอุ้มชูพูดถึงผมแบบนี้ความดังมันเปลี่ยนคนได้ปานนี้บอ ความเป็นผู้ใหญ่ที่เจริญปัญญาแล้ว เขา บ่เว้าพาดพิงให้คนเสียหายดอกครับ เพราะทุกคน ก็มีมุมมืดกันหมด แล้วเรื่องที่ว่านั้นถึงจะเป็นเรื่องของแฟนคลับ ไม่สนใจแล้วก็แล้วแต่ก่อนผมก็โดนหนัก ผมก็ไม่ได้สนใจ สักครั้ง แล้วก็ไม่ได้พาดพิงให้ ใครเสียหายพร้อม แล้วเรื่องของผมผมไม่เคยเปิดเผยนะ ว่าผมมีแฟนกี่คน แล้วผมก็ไม่ได้อยากให้ใครมาว่าเสือกพร้อม คืออยากพูดคักแท้นอเรื่องแบบนี้ สิ่งที่เจ้าพูดมันคือการแฉกัน ไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่คนในไลฟ์เขารู้ ว่าพูดถึงเรื่องอะไร แฉไม่พอ เศร้าและบอ ไม่เหนื่อยหรือ ผมไม่เคยดึงมูเจ้าขึ้นบ่ นะครับผมไม่เคยดึงพวกเจ้าขึ้นมาหรือ คืออยากดึงค่อยลงแท้คักแท้ เวลาแฟนคลับเขา ว่าแบบไหนให้คนอื่นเดือดร้อน นะครับ ถึงหมู่เจ้าค่อยกระเว้าถึงแต่แนวดีๆสนับสนุนกันไป แบบนี้ที่เจ้าพูดถึงมันคือการทำร้ายกันเด้ ปกป้องคนของเจ้าของแบบใดให้คนอื่นเดือดร้อน มาเสียใจคักแท้คุณนาย เจ้าจำหน้าผมไว้ดีๆแล้วนึกถึงวันแรกที่รู้จักกัน วันแรกที่บ่ทันมีคนติดตาม กำพืชกำไว้แน่นๆแล้วก็เซาพาดพิงกัน แนวดีๆกะหลายอยู่นะ ให้คนแตะได้หน่อย ขนาดคนใหญ่คนโตเขาก็ยังถูกว่าเลย มันบ่มีไผ perfect จนไม่มีไผ แตะบ่ได้ดอกครับ สาธุเด้อความเสียใจในครั้งนี้ให้ชีวิตผมเจริญขึ้นเจริญขึ้น มีคนฮักคนแพงหลายๆกว่าเก่า บ่พอสิตกต่ำ บ่พอสิตกก็อย่าตกเด้อบักนกพงศกรนี่ นะครับถ้าแปลความหมายก็เป็นโพสต์เป็นภาษาอีสานนะครับก็อ่านตะกุกตะกักอ่านแปลอีสานเป็นไทยหน่อยนะครับ ก็คุณนกพงศกรก็สรุปว่าเขาเสียใจ นะครับเขาเลื่อน เฟซบุ๊กไปเจอนะครับ ก็บอกว่า เขาไปเจอคนที่เคยอุ้มชูช่วยเหลือ พูดพาดพิงถึงเขา แล้วก็เขาก็บ่นบอกว่าความดังทำให้คนเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้หรือ ผู้ใหญ่ที่เจริญปัญญาแล้วเขาไม่พาดพิงให้กันเสียหายดอกครับ เนี่ย คนใหญ่ที่เขาเจริญแล้วจะไม่พาดพิงให้ใครเสียหายเพราะทุกคนมีมุมมืดกันหมด แล้วถ้าพูดถึงเรื่องแฟนคลับ เขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องของพวกเราแล้วแปลว่าแฟนคลับเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องของคนสองคนแล้วอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ก่อนผมก็โดนหนัก ผมก็ยังไม่สนใจ แล้วก็ไม่ได้พาดพิงให้ใครเสียหาย เนี่ยบอสนกบอกว่าเขาก็ไม่เคยสนใจไม่ได้พาดพิงให้ใครเสียหายนะครับซึ่งเราก็รู้ว่าบอสนกเขาเป็นคนไม่ค่อยจะพูดถึงใคร ในเรื่องของความเสียหายเขาจะพูดแต่เรื่องดีๆนะครับแล้วเรื่องของผมผมไม่เคยเปิดเผยว่ามีแฟนกี่คน นกเขาก็ไม่เคยพูดว่าเขามีแฟนกี่คน แล้วผมก็ไม่อยากให้ใคร มารู้ว่าเป็นเสือก ว่าผมมาเสือกนะครับ คืออยากพูดถึงแทนอเนี่ยแสดงว่าคนนั้นพูดถึงเรื่องแฟนของเขามีกี่คนกี่คนกี่คนอะไรทำนองนี้นะ สิ่งที่พวกเจ้าพูด มันเป็นการแฉนกบอกว่าสิ่งที่ ฝ่ายนั้นพูดมันเป็นการแฉกัน ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับไม่ได้เอ่ยชื่อคนในไลฟ์ เขาก็ว่าพูดถึงเรื่องอะไรหมายความว่าคนที่พูดไม่ได้เอ่ยชื่อออกมาชัดเจนว่าพูดถึงใครนะครับแต่คนฟังเขารู้ แฉ ไม่พอหยุดแล้วหรือนะครับแฉบ่พอเศร้าหรือบ่แปลว่า ไม่พอหยุดแฉแล้วหรือ ไม่เหนื่อยหรือบ่เมื่อยบ่แปลว่าไม่เหนื่อยหรือ ผมไม่เคยดึงพวกเจ้าผมไม่เคยดึงพวกคุณลงมาเลย คืออยากดึงผมลงไปแท้หมายความว่า เขานกเนี่ยไม่เคยดึงเขาลงมานะครับแต่ทำไมเขาถึงอยากดึงนกลงมา แฟนคลับ มา เขามาพูดถึงมูเจ้าหมายถึงว่าแฟนคลับมาพูดถึงพวกนั้นนะครับ นกก็ไม่เคยนกก็พูดถึงแต่แนวดีๆนะครับนกก็พูดถึงแต่เรื่องดีๆสนับสนุนกันไป แบบนี้ที่เจ้าพูดถึงมันคือการทำร้ายกันแสดงว่าอีกฝ่ายพูดเป็นการทำร้ายนกพงศกร ปกป้องคนของตัวเอง แบบไหนทำให้คนอื่นเดือดร้อน นั่นก็หมายว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะครับปกป้อง นะครับไลฟ์สดปกป้องลูกของตัวเองนี่แต่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน มาเสียใจคักแท้คุณนายนกบอกว่าเสียใจได้คุณนาย เจ้าจำหน้าผมไว้ดีๆแล้วนึกถึงวันที่รู้จักกันวันแรก ที่ยังไม่ได้มีคนติดตาม กำพืชกำไว้แน่นๆนี่นกบอกว่าให้กำความหลังเอาไว้แน่นๆนะครับตั้งแต่สมัยคนยังไม่ติดตาม แล้วก็หยุดพาดพิงกัน แนวดีๆก็มีเยอะแนวดีก็มีหลายอยู่นะแนวดีก็มีเยอะ ให้คนแตะได้หน่อยขนาดคนใหญ่คนโตเขายังแตะได้ มันไม่มีใคร perfect จนไม่มีใคร แตะต้องไม่ได้สาธุเด้อความเสียใจครั้งนี้ ขอให้ชีวิตของนกพงศกรมีแต่คนรักคนแพงกว่าเก่า ไม่พอจะตกต่ำก็อย่าให้ตกต่ำเด้อเนี่ยรายละเอียดโดยสรุปคร่าวๆนกพงศกรก็พูดแบบนี้ พอนกพงศกรโพสต์เฟซบุ๊กขึ้นแบบนี้คุณพิษณุพล พรหมโคตรนี่เขาก็มาพูดนะครับ คุณพิษณุพลก็คือบอสนุของเรานี่แหละย่านุของเรานี่แหละก็มาคอมเมนต์ตอบบอกว่าอย่าลดตัวลงไปซา นะครับคำว่าอย่าลดตัวลงไปซาก็คืออย่าลดตัวลงไปสนใจคำพูดชนีที่เคยเป็นโสมาก่อน ชั้นต่ำมาก่อน ในสมองมันคิดได้แต่เหยียบย่ำคน มันจะรู้จักคนอีหยังคนแบบนี้คางคกขึ้นวอโอ้โห บอสนูนี่ฟาดแบบชนิดที่เรียกว่า ขุดกันมาเลยว่าเป็นอะไรใครมาจากไหน นะครับแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ต่อบอสนูบอกว่าปื๊ดเอาความดีเข้าตัว เอาความช่วยคนอื่นพูดถึงคนอื่นได้ ก็ขว้างงูให้พ้นคอหน่อยให้ดีกว่าเขาค่อยมากัดเนาะ สาวนุนีนี่คนนี้ก็บอกว่าแบบนี้นะครับ นี่บอสนุก็มาฟาดแรงพอสมควรนะครับ เนี่ย แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ให้กำลังใจบอสนกเยอะแยะมากมายสู้เด้ออ้ายผ่านมาทางบ้านเอื้อยก็แวะมากินข้าวเด้อ นี่นะครับ คุณบิ๊กภูมิรินทร์ก็บอกกำลังใจเด้ออ้าย นะครับคุณบอยศิริชัยนี่โอ้โหลาบ่ต้องคิดอีหยังหลายครับทุกคนรู้ตัวเองดีว่าทำอะไรพูดอะไรความจริงมันคือสิ่งที่ไม่ตาย และที่สำคัญบาปใครกรรมมันใครทำอะไรย่อมได้รับสิ่งนั้นนี่คุณ บอยศิริชัยเข้ามาคอมเมนต์ต่อ ท้ายของคุณนกพงศกร แล้วคุณนกพงศกรก็ไปคอมเมนต์ตอบว่าขอบคุณหลายๆอ้าย นะครับ พระเอกบอยเว้าถือใจแม่หลายเด้แมนอิหลีเนี่ยนะครับ เขาก็มาให้กำลังใจระหว่างพี่ๆน้องๆกันคุณพุทธนันท์ทศรักษาหรือที่เรารู้จักกันก็คือคุณ แพรวพราวแสงทองก็มาโพสต์บอกว่าสู้ๆนะคนเก่ง คุณนกพงศกรก็ไปตอบบอกว่าขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อ นะครับเจ้าก็สู้คู่กันเด้อยายแพรว นะครับ แพรวพราวแสงทองเขาก็ให้กำลังใจกันนะครับใหม่พัชรีก็มาบอกว่ากำลังใจเด้อหำ นะครับทุกคนก็ต่างมาศิลปินโอ้โหนิชคุณแดนหนุมานนี่ก็มาบอกว่าให้กำลังใจ ในนั้นจำนวนนั้นก็ยังมีคุณอายสกุณาพรลูกสาวหล่าของพวกเรานี่แหละกอดกอดนะคะพ่อสู้ๆนะคะรักพ่อนะพ่อยังมีอยู่หนูพ่อยังมีหนูอยู่โอ้โห คุณน้องอายสกุณาพรนี่ก็ไม่ให้กำลังใจพ่อนกบอกว่ายังไงยังไงก็พ่อยังมีหนูอยู่นะคะ คุณนกพงศกรก็ไปตอบอาอายบอกว่ารักอีหล่าเด้อลูก นะครับ คุณติ๋มกุสุมาเพชรบ้านแพงนี่โอ้โหนี่ศิลปินเหมือนกันกำลังใจเด้อลูกนี่นะครับ หลายคนก็บอกอย่าไปสนใจคนไร้การศึกษามารยาทในการครองตนต่ำตม วัวลืมตีนไม่มีวันเจริญกำลังใจนะโอ้โหแต่ละคนมานี่แรงๆพอๆกับบอสนู่นเลยนะครับคุณแคทอารยาบอกกำลังใจนะครับบอสนกครับ คุณสิริพรพันแสนก็บอกเดี๋ยวมันก็ผ่านไปกำลังใจห่วงใยสู้ๆนะคะคนเก่งบอสนก นะครับลูกกอล์ฟอุทมพรนี่ก็ศิลปินเหมือนกันก็บอกว่า take care นะอยู่ PongsagornSaenpakdee นะครับทุกคนต่างก็ไม่กำใจคุณเฮกต้า ภาคภูมิยางศรีนี่พระเอกนะครับนุ่นอยู่ทางหมอลำตั้งมาใหม่คุณสิริพรนะครับ ไม่ใช่ครับ หมอลำตั้งใหม่ลืมชื่อแล้วพูดถึงตรงนี้นะครับก็ให้กำลังใจเด้อนะครับคุณวุฒิสลาวุฒิเสียงกังวานก็บอกกำลังใจนะครับนี่ นะครับคุณแม่อ้อยออสเตรเลียบิวต้าก็บอกคนดีเขาไม่เหยียบย่ำคนที่เคยช่วยเหลือ อยากเอาเทปตอนที่มันพูดจังเลย พูดเพื่อให้ตนเองดูดี หลอกลูกมันเผยให้เห็นธาตุแท้ที่ต่ำทรามของตนเองกำลังใจลูกอย่าไปสนใจขอให้หนูเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นรักลูกตั้งใจให้หนูเสมอตลอดลูกเนี่ยคุณแม่อ้อย ออสเตรเลียบิวสตาร์นี่ก็คนให้กำลังใจนะครับสนับสนุนบอสนกมาตลอดคุณแม่ก็มาให้กำลังใจนะครับคุณแป้งธนพรพัสดาเร่งเจริญรัตน์นี่ก็บอกว่าขอให้พงศกร ยิ่งยิ่งเจริญขึ้นไปนะ เนี่ยเขามาให้กำลังใจทุกคนต่างก็มาห้ามให้กำลังใจบอสนกพงศกรกันเพียบ หลังจากนั้นมาอะอายสกุณาพรก็มาโพสต์ต่อบอกว่า นกไม่กลัวกิ่งไม้หักมันไม่ใช่มันไม่มั่นใจในกิ่งไม้แต่มันมั่นใจในปีกของมัน เหมือนอีหลามั่นใจในปีกของพ่อจ๋า เราจะบินไปด้วยกันแม่แม่จ้าใครอยู่ใกล้มาเจอกันให้กำลังใจอีหลาและเสียงหกทุกคน กันได้นะเนี่ย นะครับคุณน้องอะอายสกุณาพรก็โพสต์ให้กำลังใจ นะครับแล้วอะอายสกุณาพรก็บอก พ่อยังมีหนู นะครับไปแชร์โพสต์ของคุณนกพงศกรมาขึ้นหน้า Facebook ตัวเองบอกว่าพ่อยังมีหนูนะครับก็มีภาพหยดน้ำตาติ้งติ้งลงมาเนี่ย นะครับอะอายสกุณาพรนกพงศกร ต่อจากนั้นวันนี้นะครับก็ยังมีคุณเอกวีรศักดิ์นี่โอ้โหเขาเรียกว่าองครักษ์พิทักษ์นกพงศกรพอๆกับบอสนูนะครับเขาเรียกว่าองครักษ์พิทักษ์นกพงศกรก็มาบอกว่าแต่ก่อนคำว่าพ่อแม่รังแกฉัน แต่ก่อนคำว่าพ่อแม่รังแกฉันฟังยังไงอ่านยังไงก็ไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้เข้าใจ 1,000,000%แล้วจะดีจะดับก็เพราะพ่อแม่นี่แหละไม่เกินจริงๆนะครับนี่คุณเอกวีรศักดิ์โอ้โหพูดถึงพ่อแม่รังแกฉันก็แสดงว่าอีกฝ่ายนั้นมีพ่อมีแม่แล้วก็มีลูกนะครับ ก็กล่าวถึงว่าอย่างนี้ลูกจะเด่นจะดีจะดังนะครับก็อาศัยพลังจากพ่อจากแม่นี่แหละคุณเอกวีรศักดิ์นี่ก็ไม่ได้กล่าวถึงใครจะเป็นเรื่องเดียวกันหรือคนละเรื่องก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆก็น่าจะเป็นเรื่องเดียวกันถ้าเราไปอ่านคอมเมนต์ นะครับถ้าเราไปอ่านคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ของคุณเอกวีรศักดิ์เนี่ยก็เห็นว่าเป็นเรื่องเดียวกันนะครับทุกคนก็ นะครับเนาะเอกเคยคุยกับแม่ตอนเกิดเรื่องแรกๆเห็นไหม บวก1 ล้านดับอิหลีแน่แม่ เนาะคักโพดซะเห็นไหม นี่แหละเขาเรียกว่าพ่อแม่รังแกฉัน 1000% นะเนี่ยเขามาคอมเมนต์ผมอ่านดูแล้วมันก็จะเป็นเรื่องเดียวกันนะครับแต่เป็นเรื่องใครผมก็ยังเป็นปริศนาเหมือนกันถูกต้องพ่อแม่รังแกลูกก็แบบนี้แหละ นะครับคนมาคอมเมนต์ต่อ นะครับใช่แล้วรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีถึงจะเรียกว่ารักลูกจริงๆนะครับนี่เขามาพูดคอมเมนต์กันต่อถูกต้องที่สุดใช่ค่ะอะไรลูกฉันก็ลูกฉันลูกฉันเป็นคนดี พึ่งถึงบางอ้อ เพิ่งถึงบางอ้อนะหนูเคยได้ยินมาว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีอันนี้มันบ่แมนดอกสนเขาว่าคักคักแน่คำว่าสนเขาก็คือหมายความว่าจูงลูกคักคักนะจูงลูกคักคักนะครับ สุดท้ายกลายเป็นทำร้ายลูกโดยไม่รู้ตัวรักลูกอาจถูกแต่ไม่ใช่รักลูกจนหายใจ จนหายใจหายคอไม่ได้นะครับแม่นคักซื้อเลขกระถือกเบิงส่ง คนแต่แรกๆแล้วนะครับยิ่งที่สุดเข้าตำราพ่อแม่รังแกฉัน เนี่ยเขาก็คอมเมนต์มาบอกว่าคุณเอกวีรศักดิ์เอามาโพสต์ในวันนี้ก็บอกว่าเข้าทำนองพ่อแม่รังแกฉันตอนแรกผมก็นึกว่าคนละเรื่องพอไปอ่านคอมเมนต์มันกลายเป็นพ่อแม่รังแกฉันก็ไม่รู้ว่าบอสนุไปฟาดกับใครมานะครับก็เป็นเรื่อง เป็นรสเป็นชาติเป็นสีสันของวงการศิลปินหมอลำบ้านเราอีสานบ้านเรานะครับคุณนกพงศกรก็คงจะเสียใจพอสมควร อะไรที่มันผ่านมาอะไรที่มันผ่านไปมันเป็นเรื่องที่แล้วแล้วไปนะครับก็หลายคนก็บอกว่าเป็นเรื่องหิวแสงแสงจะดับแสงจะรีอะไรผมก็ไม่รู้เขาก็พูดกันนะครับส่วนจะพูดถึงใครผมก็ไม่รู้รู้แต่ว่าวันนี้นกพงศกรเสียใจ กับเรื่องที่เกิดขึ้น นะครับแล้วนกพงศกรก็มาโพสต์ต่อก็ให้กำลังใจนะครับจากคนที่ นกพงศกรได้รับกำลังใจจากแฟนคลับนกพงศกรก็มาให้กำลังใจกับทุกคนบอกว่านกพงศกรได้รับกำลังใจจากหลายๆคนต่อไปนี้นกพงศกรก็ขอให้กำลังใจทุกคนนะครับนกพงศกรก็บอกว่าโพสต์นี้นกอยากให้กำลังใจทุกคนที่กำลังท้อแท้ในชีวิตนะครับทุกคนให้กำลังใจนกมามากแล้ว นกอยากให้คืนบ้างพี่น้องเหนื่อยไหมครับบางคนก็สู้กับการทำไร่ทำนาบางคนก็สู้ชีวิตในเมืองหลวงบางคนก็สู้ชีวิตอยู่ต่างประเทศสู้ปากกัดตีนถีบกว่าจะได้แต่ละมื้อทำเหงื่อกำลังไหล ให้หาผ้ามาซับพักดื่มน้ำเย็นๆจากหน่อยเด้อครับมันมีแหงคัก การเดินตามฝันสู่หน้าที่การงานเพื่อคนข้างหลังมันคือของหวานของคนประสบความสำเร็จครับพี่น้องเห็นนกพงศกรเป็น แต่ perfect บ่ครับ เป็นตะรวย บ่ได้คิดผิดคิดใหม่นะครับจริงๆแล้วนกพงศกรก็ไม่ได้ต่างจากพี่น้องเลยครับปากกัดตีนถีบทุกวันคือกันที่แย่ไปกว่านั้นนอนผิดธรรมชาติ คนอื่นได้นอนกลางวัน คนอื่นได้นอนกลางคืนอย่างเต็มอิ่มจะได้นอนแต่ผมได้นอนกลางวันหลับๆตื่นๆฝืนร่างกายตัวเองเพื่ออะไรเพื่อหน้าที่เพื่อเงินเพื่อครอบครัวเสียงวิหก เพื่อคนข้างหลังเหมือนกับพี่น้องเลยครับนั่นก็นกพงศกรบอกว่าเพื่อครอบครัวเสียงวิหคก็คือเพื่อศิลปินทุกคนนะครับ ชีวิตเสี่ยงกับการเดินทางทุกวันการเงินก็เสี่ยงกับการลงทุนลุ้นอยู่ทุกวันว่าชีวิตจะเจออะไรบ้าง นกโคตรอิจฉาเพื่อนพี่น้องเลยครับ ที่ได้ใช้ชีวิตปกติทำงานกลับบ้านมีปีใหม่มีสงกรานต์มีบุญมีงานได้กินได้ม่วน ต่างจากตัวเองที่โบยบินอยู่ตลอดเวลาแต่เพื่ออะไรล่ะครับเพื่อเงินอย่างเดียวเลยนั่นคือพี่น้อง ออกมาจนจะเข้า200งานแล้วพี่น้อง ลองคิดว่า ใน200งานหมู่นกเจอกับอะไรมาบ้างอธิบาย3วัน3คืนก็ไม่หมด แต่ก็เพราะว่าพี่น้องเป็นแรงใจมันก็ลบความเหนื่อยลง อย่าท้อนะครับให้รู้ไว้เสมออาชีพที่หนักกว่าเราลำบากกว่าเราเสมอ ขุดหลุมดินลึกเท่าไหร่ ก็ไม่สุดบินขึ้นฟ้าสูงเท่าไหร่ก็เหลืออวกาศตราบใดที่เรายังมีโอกาสนั่นคือแสงสว่างของอนาคต อดทนเอาครับทำงานแล้วเหนื่อยๆจิบน้ำเย็นๆกินตำบักคุงแซ่บๆเปิดไลฟ์สดฟังหมอลำฟ้อนๆมวนๆนะครับหนี้สินมันคือแรงผลักดันเรา ถ้าไม่มีหนี้สินมันก็จะขี้คร้านแบบไม่มีความหวังหาทุกวันใช้ทุกวัน แต่อย่างน้อยเราก็ได้หา มันไม่ใช่มีแต่ใช้นะครับมีเก็บ500ก็ยังดีกว่าไม่มี อย่าติดหรูอย่าอยู่แพง ส่งกำลังใจนะครับให้กำลังใจ เจ้าของมากๆคิดบวกเยอะๆทำงานให้มีความสุขหาหมู่หาพวกเว้านัวหัวมวน ความม่วนเสียงหัวเราะจะช่วยให้พี่น้องหายเหนื่อยครับสุดท้ายชีวิตที่มีความสุขที่สุดมันไม่มีอย่างดอกครับนอกจากความสุข จนตุยนะครับความสุขจนตุยขอแค่เอาครอบครัวกินอิ่มนอนหลับมันก็คือความสุขแล้วครับถึงจะไม่ที่สุดแต่ก็ไม่เดือดร้อนใครไม่ได้ให้ใครเดือดร้อนนะครับนกพงศกรก็มาโพสต์ให้กำลังใจพี่น้องแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ไหนใครไม่ได้อ่านแต่เม้นเฉยๆนะครับ <laughs> ไหนใครไม่ได้อ่านแต่เม้นเฉยๆยกมือหน่อยนะครับผมนี่อ่านแล้วก็วิเคราะห์ นะครับว่าคุณนกพงศกรเนี่ยเขาพูดถึงว่า คนเราเนี่ยชีวิต ของคนเรามันก็มีความเสี่ยงมันก็มีความลำบากยากเข็ญ กันต่างๆนานาไม่มีใครที่จะเกิดมา perfect เสียทุกอย่างนะครับนกพงศกรถึงแม้คนหลายคนก็บอกว่าอาจจะเป็นชีวิตที่หรูแต่เขาก็ดิ้นรนทุกวันไม่เคยนอนอิ่มนะครับตื่นตื่นหลับหลับนะครับเวลาพี่น้องหลับนกพงศกรก็ตื่นเพื่อนเพื่อนศิลปินก็ตื่นเขาเรียกว่าหากินกลางคืนนะครับเวลาคนเขานอนพวกศิลปินก็ตื่นเวลาคนเขาตื่นพวกศิลปินก็นอนมันสวนทางกันซะแบบนี้นะครับใครถึงใครเขาบอกว่าอยากจะมีแฟนศิลปินอย่างเช่นครูกับหมอลำเขาบอกว่าเป็นแฟนกันไม่ได้เพราะครูสอนกลางวันหมอลำเรียนทำงานกลางคืนมันสวนทางกันไม่มีโอกาสที่จะได้นอนด้วยกันเลยเขาว่าอย่างนั้นนะเขาก็แซวๆกันมาซะแบบนี้นะครับเราก็ต่างเห็นอกเห็นใจกันผมนำเรื่องนี้มาพูดนะครับก็อยากจะ มีแนวคิดอย่างหนึ่งก็บอกว่าเรื่องอะไรที่มันผ่านไปแล้วเราก็ให้มันลืมกันไปนะครับเราอาจจะเจอความทุกข์ความสุขอาจจะขัดแย้งกันบ้างอาจจะไม่ถูกใจกันบ้างในเรื่องบางเรื่องเราก็อย่าไปฟื้นฝอยหาตะเข็บถ้าเราฟื้นฝอยหาตะเข็บเอามาพูดนะครับเขาบอกว่าเว้าเศร้าๆนะเว้าบ่เศร้าปัญหามองเอาบ่ได้นะครับฟื้นฝอยหาตะเข็บเอาแต่เรื่องไม่ดีมาพูดกันเราก็เอาแต่เรื่องดีๆมาพูดกันนะครับเอาแต่เรื่องดีๆไม่มีใครที่มีแต่เรื่องเลวร้ายทุกคนก็มีแต่เรื่องทั้งขาวและดำอย่างที่คุณนกพงศกรพูดนะครับการพูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดีเราก็ยุติไม่พูดเสียดีกว่านะครับพูดไปสองไผ่เบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองสุดท้ายก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายนะครับขอให้ทุกคนมีสติในการใช้ชีวิตอย่าได้ไปโจมตีอะไรกันเลยนะครับเราก็ต่างคนต่างให้กำลังใจในการทำมาหากินสักเขาเรียกว่า อีกไม่ถึง100 ปีแล้วก็ตายจากกันแล้วล่ะเรา หาความสุขไปวันๆหาความสุขเป็นรายชั่วโมงนะครับอย่าสร้างความทุกข์ให้กับจิตใจของตนเองเลยสุดท้ายวันนี้รายการครูเนาเล่าทุกเรื่องเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราฟังก็เป็นเพื่อสติเตือนใจแล้วก็นำข่าวของดราม่าหมอลำเสียงนกพงศกรนะครับ ก็ขออภัยอาจจะผมไม่ได้กล่าวถึงใครนะครับแต่ถ้าใครมีอะไรพอที่จะลดละเลิกนะครับไม่มาว่าไม่ต่อว่าให้กันให้กำลังใจกันก็ทำได้ก็ดีก็เป็นกุศลจิตในจิตใจของตนเองสุดท้ายในวันนี้รายการของเราเล่าทุกเรื่องก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดดลบันดาลท่านทั้งหลายจงมั่งมีสีสุขกินใหญ่บกจกใหญ่ลงใหญ่ขึ้นเป็นหาดใหญ่ขาดเป็นว่างใช่ตุพระว่างชัยบังคลังเงินคำเกี่ยวอย่าได้ขาดเขินทงให้องใสดังทองในเบาให้เงินทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึงตึงนอนหลับก็ได้เงินพันนอนฝันก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนยางเก่งแขนก็ได้เงินล้านหลายล้านหลายล้านมังมีสีสุขทุกคนสวัสดีครับ
นักดนตรีด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านทีมงานที่ให้โอกาสครับ
สวัสดีจ้าปูกับยา
เดี๋ยวครับ
เอาหลานสาวมาฝาก
เดี๋ยว
สิคือว่าเป็นแต่เป็นลูกไผ่ทั้งบ้านขอนแก่นได้บ่ ลูกสาวหลานสาวบ่ค่อยเคียมปานใดเด้ คือมาดีดกะโหลกนี่ล่ะ
อ้าวขายหนา
หลานสาวเจ้าหน่ะเจ๊งเกินปุระ
ยัง แต่งนั่นแต่งนี่เขาดีดีดอก
กูเป็น
นั่น
มึงบ่จักซื้อจริงกูบอก
ซื้อหยัง
ซื้อหยัง
นางสาวบุญแต่ง
โอ้หูแจ็คแล้วหูแจ็คแล้วเป็นน้องไผ
ยับเข้าไปอีหัวหยอง
หยัง สวัสดีเอื้อยครับสวัสดีอายคร
สวัสดีน้องัลาสวัสดีครับ
บ สวัสดีหลานครับ ล่าสุดบ่ายฮอดหลานแล้วกู
สวัสดีครับสวัสดีครับคนสวยนี่
สวัสดีค่ะ มึงก็หูจักไหวคดเป็นบ่
ยอด
วายแล้ว
ตี ไม่หนอ
กูวายครับก็สอสอผุดบังเบ็ด
หวัดดีหวัดดีลูกหวัดดีบอสทั้งสองด้วยครับนี่นะครับพลังที่ให้พวกเรานะครับได้มาหัดมาเฮียน
ขอขอบคุณบอสนนุแล้วก็พี่นานกนะครับ ที่ให้ตุ้ยได้มาฝึกฝนบนเวทีแห่งนี้
ครับ นี่นะนก
เอ้ยคือว่าเป็นตาฮักแต่พี่น้องละ
ขอบคุณครับ
บักลา
คืออยู่ตัวละละ
ไหวพ่อเฒ่าได้ลูก
ยังก็
ไหวพ่อเฒ่า
<laughs> เขาเอิ้นพี่ยุบหันน้องเขาเอิ้นพี่เรียกพี่นกนะลูก
พี่ก็สร้างอย่างมึงเป็นพ่อมันไหม
พ่อกระซังเรียกพี่เหมือนเดิมนั่นแหละน้องๆนะครับ
อุ้ยน้องๆนะพะนะ อย่าหัวเนาะ
คนประเทศเดี๋ยวพ่อที่เป็นพ่อเฒ่า
เฮ็ดจะเด็กเฮ็ดจะเด็กอะไรตัวอันนี้กับหลานอันนี้กับหลานเนาะ
แมน
ง่ายขึ้นมาก กูจับได้กันก็สิเป็นหยังเรื่องของกูตัว แล้วแต่มึง
เอา ไปจะสร้างมาแม่อีห่านี่
อ้าวอุ้ยต้อหนาเขต
เออหลานชายอันนี้หลานชายอันนี้หลานสาว
ครับ ยังเข้าไปลูกยังเข้าไป
ครับ สวัสดีลูกสวัสดีครับ
ครับ
เอาแม่
ฮะ
มันมีเพลงครูเพลงอย่างให้เขาร้องนะบอก
มีอยู่เอาเดี๋ยวนี้เลยบอก
ตี ครับ
มีบัดนี้อีหละ
จ้ะ
ตั้งมวยตั้งการดดีๆนะลูก
เออ
เดี๋
ว่าละ
ยว
สู้เด้อ
โอ้ย
ว่าได้แข่งมวย
บักละ เอาดีๆนะลูก ผู้สาวดิ
พี่ พี่
คุณย่าคะ
ข่อยว่าบ่แม่นหลานตื่นเต้นได้พี่ข่อยว่า
อะไร
ไม่ไงนุน่ะตื่นเต้นก็โมข่อยเบิ่งอยู่
คุณย่าคะ
กูตื่นเต้นกูอยากเห็นหลานร้องเพลงคู่กันอีหามึง
ดี
ย่า
วางได้ลูก
ถ้าเป็นพี่เขาอ่ะหนูไม่ตั้งการ์ดหรอก
อ่ะ
แต่ถ้าพี่คอปเตอร์หนูตั้งแน่
อ้าว
สุดยอด
อย่าว่าเด้อพี่คอปเตอร์ไปเตรียมเป่าแค้นให้แล้วดิ เอาอาจารย์มา
จวดอาจารย์
เอากูก็ยืนกลางสู
มาพี่เจ้านั่นน่ะ บุ้ยใส่สุดละย่องเลย
ให้ลูกให้เต้าเพิ่นร้องเพลงอ่ะเท่าๆเขายังมาพี่บาท
บักลาลงไปหันลูก